หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง ช่องสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้รัฐก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงอีกแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดง่ายๆจ้า มื้อนี้หิวหนัก แต่ว่าเป็นเมนูที่เบิ่งพี่น้อง กบอีกแล้วจ้า มีแต่ขากบล้วนๆเด้อจ้านี่ มื้อนี้สิเฮ็ดขากบทอดน้ำปลาจ้าพี่น้อง กินกับตำบักแตงจ้า หิวข้าวคักก็เลยสิเฮ็ดเมนูง่ายๆขากบนี่สั่งเขาเจ้ามาจ้าพี่น้อง เขาเจ้าลอกหนังออกเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใดสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเด้อจ้า ขากบทอดน้ำปลาจ้า เฮาก็สินำขากบมาล้างเกลือก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อลดความคาวจ้า ล้างเกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกจ้าพี่น้อง หลังจากเราล้างเกลือล้างน้ำสะอาดแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า เนื้อกบก็จะมีความใสความสะอาดขึ้นจ้า ขั้นตอนต่อไปนำไปทอดจ้าพี่น้อง น้ำปลาเราก็จะใส่น้ำปลา2ช้อนจ้าพี่น้อง ตามด้วยชูรสนิดหน่อยจ้า กบที่เฮาทอดนี่เฮาบ่ต้องหมักอีหยังเด้อจ้าพี่น้องเอากบสดๆลงทอดเลยจ้า ขากบเริ่มเหลืองแล้วจ้าพี่น้องบ่ได้ไหม้เด้อจ้า มันสิเป็นนั่นส่วนกระดูกมันจ้าพี่น้อง ดำๆ เหลืองพอดีแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนจ้าพี่น้อง ทอดส่วนที่เหลืออีก พอกบเราทอดสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิมาราดน้ำปลาจ้าที่เราเตรียมไว้จ้าพี่น้อง ใส่ไฟแห้งเด้อจ้า เหลืองอุยหุยเลยจ้ะพี่น้อง แซ่บคักเด้อจ้านี่ขาโต้ยกบ หากินยากจ้า อันนี้รัฐสั่งเพิ่นมาจ้ะพี่น้อง ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยจ้าพี่น้อง แล้วล่ะจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟคือเก่าล่ะจ้า นี่จ้า น่ากินบ่จ้า มีแต่ขาโต้ยจ้าพี่น้อง เป็นเมนูที่รัฐมักที่สุดเลย กบนี่ เนื้อกบนี่สิแซ่บกว่าเนื้ออย่างอื่นเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บกว่าเนื้อไก่อีก ผู้ใดบ่เคยกินไปลองเบิ่งเด้อจ้า แล้วส่วนที่แซ่บที่สุดของกบก็คือนี่จ้า ขาโต้ย ผู้ใดมักกินกบก็สิรู้ดีเนาะจ้า นี่จ้า เฮ็ดง่ายๆ มื้อนี้รัฐก็สิกินกับอันตำบักแตงจ้าพี่น้อง ตำแตงแบบบ้านๆ คือเก่าล่ะจ้า ตำแตงแล้วก็ผัดผักบุ้ง ไผบ่ทันได้กินข้าวก็มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้รัฐก็บ่มีหยังหลายคือเก่าจ้าพี่น้อง นี่จ้า ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องสวนธัญรัตน์และปริฉัตร ช่องน้อยๆ ช่องนี้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคือเก่าล่ะจ้า ถ้ามักก็กดให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้อง เดี๋ยวรัฐสิหาคลิปดีๆ มาเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าล่ะจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวแล้วจ้า มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า สวัสดีจ้า